ครับกลับมาหยิบล้านกันต่อทางช่อง AHi Channel กระเป็นประจำทุกวันออกพรรษาแล้วออกพรรษาแล้วพระตอนเป็นพระไง ออกพรรษาแล้วเว้ยออกพรรษาแล้วเว้ยเป็นพระ ออกพรรษามาดีใจว่าจะได้ไปท่องเที่ยวไงตอนที่อยู่ในพรรษาก็ไปไหนไม่ได้นะต้องกลับมาจำวัดที่วัดตัวเองอยู่ตลอดเวลาระยะสามเดือนเก้าสิบวัน นะพอออกพรรษาแล้วก็พระก็จะดีใจออกพรรษาแล้วเว้ย <laughs> จัดไป ตามนั้นก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลทำบุญกฐินกันนะฮะ ทำบุญกฐินนี่จริงแล้วก็คือเป็นอ่าเขาเรียกว่าพวกเราชาวพุทธทั้งหลายก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่งานใหญ่ นะเป็นบุญที่ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำบางคนก็อยากจะเป็นเจ้าภาพบ้างอะไรบ้างโดยปกติแล้วเนี่ยอ่าวัดหนึ่งวัดก็สามารถที่จะ อะไรอะ สามารถที่จะรับกฐินเนี่ยได้หนึ่งครั้งไม่สามารถที่จะรับต่อได้นะก็รับได้หนึ่งครั้งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นหลักการในการทำบุญทอดกฐินเพราะฉะนั้นก็กฐินปีหนึ่งเราก็จะทำได้ครั้งเดียวนั่นแหละในแต่ละวัดนะหมายถึงวัดก็มีระยะอยู่ประมาณสัก อ่าอ่าหนึ่งเดือนสามสิบวัน พ้นสามสิบวันไปแล้วก็ ก็ไม่ได้อีกนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่านี่แหละคือเป็นหลักการง่ายๆของในเรื่องของการทำบุญกฐินแต่ถ้าเกิดว่าทำบุญใหญ่นะเป็นการทำบุญใหญ่เดี๋ยวผมดูว่าใครอ่าอ่าไลน์เข้ามาครึ่งๆมันดังนะครับนะ ก็จัดไปตามนั้นก็อยู่ในช่วงเทศกาลหนึ่งเดือนนะจากอ่าตั้งแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไปก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละนะแล้วก็อ่า ตลอดไปเลยนับไปสามสิบวันนะก็ตามนั้นไปแต่ว่างานเราเนี่ยเป็นงานที่ให้กับอะไรกับตัวเองคือวันที่สิบเก้าตุลานะเป็นวันอาทิตย์อ่ะถ้าสิบเก้าตุลามันก็ถือว่าเป็นวันที่บางท่านก็อาจจะไปทอดกฐินบางท่านก็อาจจะว่างอยู่เราก็เอาคนเฉพาะที่คนว่างนะเฉพาะคนที่คนว่างจริงๆงานนี้เฉพาะคนว่างจริงๆ คนที่จะต้องเป็นเศรษฐีจริงๆก็ต้องว่างน้อยอะว่าตามหลักนะพวกเราไม่เป็นหลักเยอะจริงๆนะผมว่านะโอ้งานนี้นี่ผมถือว่าเมื่อคืนก็กลับมามีภารกิจที่ต้องมาเร่งแล้วก็กลับมาแล้วก็มาวิเคราะห์มาทำอะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะเป็นตัวข้อมูลนี่แหละ ไปให้ท่านในวันที่สิบเก้านะก็ถือว่าเป็นหลักเลยถือว่าเป็นหลักเลย ถือว่าเป็นหลักเลยตามนี้เดี๋ยวโทรกลับนะจ๊ะ เดี๋ยวโทรกลับนะโอเคอัดคลิปอยู่พอดีเลยจ้าอืมเดี๋ยวโทรกลับอืม เดี๋ยวโทรกลับนะจ๊ะอัดคลิปอยู่พอดีเลยโอเคจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้โอเค <laughs> อ้าวว่าไปตามนั้นว่ามาตามนี้อ้าว ก็วันนี้เป็นวันครูวันพฤหัสบดีเอาก่อนที่จะไปถึงนั้นก็อย่าลืมนะช่องนี้คือช่อง AHi Channel Good Luck นะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงคโชคเบญจรงคธาตุนี่แหละมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันเห็นความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยจัดไปนะวันที่สิบเก้าจัดไปเลยนะท่านใดที่ว่างก็ไปนะครับ นะงานนี้ก็ประมาณแค่หกท่านเองนะโอ้โหหกท่านจริงๆรวมแล้วก็แปดท่านนั่นแหละนะท่านจะไปก็ก็พอได้ประมาณนั้นก็คือหกท่านเนี่ยอ่าพอเหมาะพอควรนะสี่ท่านก็สวยหรูเหมือนกันนะอ่าท่านสมัครไว้แล้วไม่ต้องไม่ต้องนะก็คือไปตามเดิมนะอ่าหมายกำหนดเดิมก็คือสิบเก้าตุลานะครับเราก็ไปจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้นะกันใครว่างก็แวะเวียนไปนะฮะอ้าว ก็สาระดีๆก็ขอบคุณครีมน้ำมันมาบายูหน้าเด้งดึงนี่แหละสบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ้งปังนี่แหละท่านก็สั่งไปหน่อยเป็นกำลังใจให้คนอ่าพูดอยู่นี่แหละ <laughs> พูดมากี่เดือนแล้วไม่ได้สักโหลเนี่ย <laughs> ยังไงเนี่ยโอ้ยขายของไม่เก่งเลยนะอ้าวก็ว่ากันไปตามนั้นแล้วกันหรือว่า ใคร อ่าใครสั่งสบู่กี่โหล <laughs> แถมหนังสือไว้สักหนึ่งเล่มไหม <laughs> โอ้ยอย่าสั่งมาเลยเนี่ยอ้าว อันนี้อันนี้พูดดูก่อนนะเพราะหนังสือก็คุณค่าค่อนข้างสูงนะหนังสือท่านก็โอเคผมขอเคลียร์อ่าหนังสือท่านเก่าๆให้เรียบร้อยก่อนนะส่วนท่านมาใหม่ก็ท่านอยากจะก็จองไปได้จองไปได้นะท่านท่านใหม่ก็ถือว่าจองไปได้สั่งซื้อได้จองไปได้เช่นเดียวกันแต่ต้องรออีกนิดนึงแต่ว่าหนังสือมันเรียบร้อยแล้วล่ะครับนะผมขอเคลียร์ท่านเก่าๆที่จองไว้นานแล้วอะไรเงี้ยนะก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันเนาะที่จริงหลักการของเราก็คือมันเป็นหลักการโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยเราใช้หลักของโหราศาสตร์ล้วนๆเลยนะมามาพูดมาคุยแล้วก็ที่จริงแล้วหลักของโหราศาสตร์เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากที่ผมนำมาสอนท่านนะทั้งหมดมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ชุดวิชาแหละนะไม่จะเป็นวิชาต่างๆที่ผมนำมาสอนอ่ามันเริ่มต้นเลยก็ตั้งแต่วิชา เค เอ ดับเบิลยู ที เอส ดับเบิลยู เค โอ เอ็น อาร์ เอส แล้วก็ ดี เอ็ม วาย แล้วก็ไปในเรื่องของชุดวิชา เอส เซเว่น ดี นะอันเนี้ยคือเป็นหลักๆเลยนะแล้วก็ที่แถมมาก็คือหลักการก็คือ แอล ดี นะและตัวที่สำคัญที่สุดคือมาก็คือตัว ดี อาร์ ที ดาราดาราฮอลลีวูดเนี่ยนะขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะมีตัวที่ โอ ที พี ใช่ไหม โอ ที พี นี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะซึ่งผมก็อ่าอันนั้นท่านไปแล้วนะแต่จริงๆแล้วท่านเรียนแค่ถ้าท่านเอาแบบอ่าเอาแบบด่วนเลยนะท่านก็จะไปเรียนแค่ L แอล ดี ครับ แอล ดี แล้วก็ไปเรียนในเรื่องของ แอล ดี แล้วก็ ดี อาร์ ดี อาร์ ที แล้วก็ไปเรียนเรื่องของตัว อ่าสุดท้ายคือตัว โอ ที พี เนี่ยสามชุดเนี่ยสามชุดเนี่ยท่านสามารถสมัครเรียนได้เลยนะสมัครเรียนและสามารถหาเงินได้จากสามชุดนี้แน่นอนชัดเจนมากอันนี้ชัดเจนมากๆเลยนะตัวชัดเจนมากๆเลยแต่ว่าถ้าท่านเรียนครบชุดสูตรใหญ่อ่ะมันจะมันจะวิเคราะห์มันจะนิ่งแล้วบางทีมันก็ดึงออกมาได้ชุดเดียวจัดเต็มอะไรประเภทนี้มันได้อะมันได้ไงเพราะฉะนั้นเรียนชุดจัดเต็มก็ได้หรือว่าท่านโอเคเอาแค่นี้มีเวลาเท่านี้ก็เรียนไปแค่สามชุดใช่ไหม แอล โอ ดี อ่า อ่า ดี อาร์ ที แล้วก็ตัวใน โอ ที พี นะสามชุดนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วซึ่งผมก็พยายามที่จะพูดให้ท่านฟังพยายามที่จะพูดให้ท่านเข้าใจอยู่แล้วในลักษณะนี้นะก็นี่เป็นหลักการอย่างลาวเมื่อวานนี่ก็ตัว ตัวอะไรเมื่อวานตัวตัว D ดี อาร์ ที ก็ถือว่าสุดยอดนะเมื่อวานเนี่ยสามเก้า ดี อาร์ ที นี่ถือว่าสุดยอดมากๆสามเก้าสี่หกนี่มาแบบตรงรอบตรงเป๊ะเลยนะแล้วก็ซิมนี่ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วซิมนี่ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วใครดึงได้วานนี่ลาวนี่โอเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ดี อาร์ ที นะแล้วก็ ตัวตัวตัว ดี อาร์ ที ด้วยแล้วก็มาในเรื่องของอ่าตัวนี้ด้วยตัวอะไร ซี โอ นะ ซี โอ เนี่ยเป็นถือว่าเป็นชุดวิชาที่สุดยอดมากๆนะแล้วก็เจ้าของชุดวิชาที่หวงมากนะเพราะฉะนั้นท่านท่านอยากได้ชุด ซี โอ นี่ก็สมัครเรียนเป็นภาคพิเศษนะถึงจะเรียนได้นะไม่งั้นเรียนไม่ได้นะครับเพราะ ซี โอ นี่คือเจ้าของสูตรเขาหวงจริงๆนะครับว่าเป็นเล่นไปเจ้าของตำราหวงมาก <laughs> อ่าจริงๆหวงทำไมล่ะอาจารย์ก็บอกไปเลยเอาเพราะว่าอ่าก็ห่วงไว้สำหรับพวกท่านนั่นแหละไม่ได้ห่วงไว้เพื่อผมนะห่วงไว้สำหรับพวกท่านถ้าท่านเรียนไปถ้าผมเปิดให้รู้ทุกคนก็โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนคราวที่แล้วนะเปิดให้รู้คราวที่แล้วนู่นเป็นไงล่ะนะคราวที่แล้วของรัฐบาลไทยก็เต็มเต็มจัดเต็มเลยนะมาเต็มเต็มเลยสามตัวแบบเต็มเต็มเลยนะเก้าเจ็ดแปดนี่ถือว่าเต็มเต็มเลยนะของรัฐบาลไทยเพราะนั่นก็คือเป็นเคล็ดลับจริงๆเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านสมัครเรียนตัว ซี โอ ไปเนี่ยถือว่าจะได้ครบสูตรใหญ่กันก็เรียกเป็นครบสูตรใหญ่นะว่าไปตามนั้นนะแล้วก็เรียนครบสูตรใหญ่ถ้าจะได้เรียนเรื่องของตัวนี้ด้วยเอ้าเดี๋ยววันนี้ผมเอาตัวตัวอย่างให้ท่านดูก่อนนะในเรื่องของอันนี้อันนี้จะเป็นเรื่องของตลาดหุ้นที่ผมพูดอยู่แล้ว ที เอ็ม ไอ นะครับ Trade Master International เนี่ย นะก็จะมีจังหวะที่มาพูดให้ท่านฟังบ้างมีจังหวะ บ้างอะไรบ้างก็จะสลับกันไปนะบางทีท่านผมให้ท่านเป็นสมัครเป็นสมาชิกนะนะสมัครเป็นสมาชิกนะสมาชิกก็ยังไม่มีใครสมัครหรอกนะถ้าหากว่าท่านอยากจะเข้าในกลุ่มเทรดหุ้นโดยตรงเลยนะก็สามารถสมัครเข้าไปในกลุ่มได้นะเข้าไปในกลุ่มนี้เลย ที เอ็ม ไอ เนี่ยครับนะ ที เอ็ม ไอ นี่เลยนะผมให้สิทธิพิเศษด้วยอ่ะท่านสั่งเอางี้แล้วกันท่านสั่งหนังสือไปนะท่านสั่งหนังสือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะอ่าแล้วก็ดูดูดูหนังสือชุดเก่าผมก็จะพิจารณาด้วยนะแต่ว่าท่านสั่งใหม่เนี่ยท่านสั่งใหม่เนี่ยนะท่านสั่งใหม่เข้าไปเนี่ยสั่งไม่มีแบบไม่มีโปรโมชั่นไม่มี pre-order นะสั่งแบบเต็มเลยนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยสั่งแบบเต็มเลยผมจะให้สิทธิ์ท่านเข้าไปในกลุ่ม ที เอ็ม ไอ ที เอ็ม ไอ เนี่ยเราต้องขออนุญาตนะบางจังหวะบางทีถ้าผมมีเวลาผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ท่านในครบจบกระบวนความเลยแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ไม่มีเวลาวันไหนที่ไม่มีผมก็จะสอนให้ท่านนะในในในกลุ่มที่คนที่ซื้อหนังสือนะในกลุ่มที่คนซื้อหนังสือไม่มีโปรโมชั่นนะซื้อแบบเต็มสูตรนะครับนะผมก็จะพยายามที่จะสอน ที เอ็ม ไอ นี่ให้นะเป็นหลักลักษณะอย่างเงี้ยนะทีนี้ หลักการเนี่ยมันจะมีเนี่ยเห็นไหมถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดเราทำตัวตัวเนี่ยอ่าตัว ที เอ็ม ไอ เนี่ยอย่างอย่างเนี้ยผมทำตัวอย่างให้ดูเฉยนะ อย่างวันเนี้ยคือถ้าเราทำตอนตอนเก้าโมงสามสิบนาทีถูกไหมล่ะอันนี้คือเก้าโมงสามสิบนาทีนะตัวตอนเก้าโมงสามสิบนาทีเนี่ยเนี่ยนี่คือถ้าเราทำมาอย่างเงี้ยเราจะได้ แอล ดี สี่สามหกถูกไหมอันนั้นได้ได้ แอล ดี อยู่ที่สี่สามหกนะ แล้วตัวที่บ่งบอกว่ามีแนวโน้มที่มาได้ที่สุดคือสี่อ่ะ เพราะฉะนั้นสี่มีแนวโน้มที่จะมาได้ที่สุดถ้าเกิดว่าท่านไม่มีตัวเปิดตัวปิดไม่มีอะไรท่านก็ไปยิงสี่เก้าได้ใช่ไหมสี่เก้า สี่สามอย่างเงี้ยได้หรืออ่าเก้าสามอย่างเงี้ยได้สี่เก้าแหละเป็นหลักแต่ว่า แอล ดี เราได้สี่สามหกไง ใช่ไหมเราก็ยึดเอาสี่มาก่อนเป็นตัวตั้งแล้วก็ถ้าตัวรองลงมาก็เป็นสามเพราะทำไมสามอาจารย์เพราะว่าวันนี้ ดี เอ็ม วาย มันสองกับสามเพราะว่าตัว อ่า D ดี เอ็น เอส เราเนี่ย ดี เอ็น เอส เราเนี่ยเจอสี่สามหกแต่ว่าเราไปเจอสี่ที่ อาร์ เอส ก็ดึงสี่ลงมาและตัวรองลงไปเราไปเจอสามที่ ดี เอ็ม วาย แล้วก็ดึงสามลงมาเพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวรองอ่าตัวเด่นก็คือสี่ตัวรองคือสามเนี่ยพอเราดึงลงมาปุ๊บท่านจะจัดอะไรล่ะถ้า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 เกิดว่าเราใช้หลักวิชาถ้ามีความรู้ว่าในเรื่องของ ตัวเปิดตัวปิดใช่ไหมท่านก็เอาไปยิงกับตัวเปิดตัวปิดแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่รู้ตัวเปิดตัวปิดเลยท่านก็จัดไปตามนี้ถ้าสามมาก็สามเก้า สี่มาก็สี่เก้าได้ใช่ไหมไปยิงกับตัวสิบสองเบสก็สี่เก้า สี่ห้า สามเก้า สามห้า สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สามเก้า สามเจ็ด สามหนึ่งก็ยิงอย่างนี้ได้เลยแต่พอมีความรู้ลึกซึ้งเข้าไปอีกนะเรารู้ว่าอ่านิเคเนี่ยตอนเช้านี่เขาจะปิดอะไรระหว่างฝ่ายบวกกับฝ่ายลบเนี่ยเขาจะปิดอะไร ถ้าเรารู้ว่าปิดฝ่ายบวกมันก็จะมีตัวนิ่งเลยครับนะถ้านิ่งเลยถ้าเกิดว่าตัวนิ่งเลยถ้าจัดว่าสี่เก้าถ้าเป็นสี่อะไรก็สี่เก้า เก้าก็สี่เก้าก็สี่สามก็จัดอยู่แค่นี้นะถ้าเกิดถ้าเกิดไปยิงตัวนั้นหรือเก้า เก้าสี่อย่างเงี้ยเก้าสี่ก็เก้าสามอย่างเงี้ยก็ยิงอยู่ได้อยู่เงี้ยประมาณนี้ที่นี่ขั้วบวกนะไม่เกี่ยวขั้วลบถ้าเขาลงแบบนี้ปุ๊บท่านก็มาเลยนิ่งเลยนิ่งๆเลยนะนี่นี่เคนะนี่เคนะส่วน ซี โอ ของนี่เคนี่ชัดเจนมากๆอยู่แล้วว่าตัวอะไรท่านที่ท่านเรียนไปท่านรู้แน่นอนชัดเจนมากนี่นี่เคเช้านะอันนี้นี่เคเช้าท่านนี้จะบอกจะได้นี่เคบ่ายท่านก็จัดไปนี่เคบ่ายสิใช่ไหมก็ลองจัดแต่ว่าใช้ใช้ใช้การตัว แอล ดี ต่างไปนะ แอล ดี ต่างไปตัว ซี โอ ต่างไปนะพอนบ่ายกับเช้านี่คนละเรื่องเลยนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างตอนเช้านี่คือนิบะนิเช้านะนี่นี่เช้าของวันนี้นะของวันที่นี่แหละของวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยท่านเปิดอะไรมาก็ว่าไปตามนั้นแต่รู้ตัวเปิดตัวปิดอะไรมาเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากมันน่ะ มันอ่ะแล้วก็ตัวแนวโน้มอีกอย่างแล้วตัวแนวโน้มของวันนี้คือเจ็ดห้าสามเนี่ยเป็นตัวแนวโน้มแล้วก็ไปเจอสามครับเพราะฉะนั้นสี่กับสามทิ้งไม่ได้ ถ้านิเคเจอลักษณะอย่างนี้ปุ๊บสี่กับสามจะทิ้งไม่ได้แต่เราเน้นสี่ได้เพราะสี่เป็นตามรอบตามจังหวะของเขาไงอันนี้นิเคนะผมอธิบายท่านฟังเฉยๆแล้วก็มามาตรงนี้เนี่ยแหละถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าไปฟังใครอยากจะเข้าไปวิเคราะห์แบบนี้ได้ก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้หรือท่านสั่งหนังสือวันนี้นะท่านก็จะได้เข้าไปในกลุ่มนี้แต่ว่ากลุ่มนี้ต้องขออนุญาตว่าบางทีผมก็ถ้ามีเวลาผมก็จะมาให้เต็มสูตรถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะทำให้ท่านเป็นบางตัวนะประมาณนี้ที่จริงแล้วตลาดหุ้นจะไม่มีอะไรครับมีนิเช้านิบ่ายจีนเช้าจีนบ่ายหังเช้าหังบ่ายใช่ไหมจะมีนิเช้านิบ่ายจีนเช้าจีนบ่ายหังเช้าหังบ่าย แล้วก็จะมีในเรื่องของถ้าไปช่วงเที่ยงเที่ยงเราก็จะมีพวก เกาหลีไต้หวันอย่างเงี้ยนะอ่าก็จะมีอ่าช่วงเที่ยงเที่ยงอ่ะแล้วก็ไปช่วงบ่ายๆบ่ายๆเลยเราก็จะมีตัวบ่ายเลยแล้วก็จะมีบ่าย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 จีนก็จะมีบ่ายสองใช่ไหมบ่ายสองจีนนะบ่ายโมงครึ่งอ่ะนะแล้วก็บ่ายสองเนี่ยของจีนของอ่านิเคเขาแล้วจากนั้นไปก็จะไปเย็นก็ไปเป็นช่วง สิบหกนาฬิกายี่สิบห้าในสิงคโปร์ตลาดสิงคโปร์ครับแล้วก็ไปในช่วงตลาดไทยเราก็ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเราก็จะไปวิเคราะห์ว่าบวกลบเป็นยังไงปิดตรงไหนอะไรตรงไหนต่างๆนานาเหล่านี้นะ อันนี้คือรอบเย็นจะหมดแล้วถ้ารอบเย็นก็จะมีที่ในตลาดให้ไปที่อะไรอ่ะไปที่อียิปต์ตลาดอียิปต์แล้วก็ตลาดอินเดียอินเดียก็ตลาดหุ้นก็คนนิยมคนนิยมนะคนนิยมในการที่เข้าไปเทรดเรื่องของหุ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เรื่องของหุ้นแล้วก็คนก็นิยมไปลงทุนในตลาดในตลาดทุนด้วยนะก็จะมีอียิปต์และอินเดียจากนั้นไปเราก็จะไปรอรอบดึกนิดหน่อยนะรอบดึกเป็นต้นไปเราก็จะไปเจอที่สามรัฐเลยจะมีหุ้นอังกฤษ แล้วก็หุ้นรัสเซียแล้วก็จะไปหุ้นเยอรมันอันนี้ก็เรียกว่าเป็นตลาดหุ้นทีนี้เดี๋ยวนี้มันเทรดหุ้นเนี่ยมันเทรดได้ทั่วโลกนะใช่ไหมท่านมีแอปบางตัวท่านเทรดได้ทั่วโลกเพราะว่าการเทรดหุ้นแต่ว่าท่านต้องท่านต้องอ่าสมัครอ่าเลือกโบรกเกอร์ที่ถูกโฉลกกับท่านหน่อยแค่นั้นเองนะอ่าเลือกโบรกเกอร์ที่ถูกกับท่านหน่อยท่านนั้นเองตลาดหุ้นตลาดทุนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ลงทุนได้หรือท่านใดไม่อยากจะเสี่ยงก็ไปลงทุนในพวกกองทุน <laughs> กองทุน กองทุนชีวิตตลอดเดี๋ยวก็ได้เหมือนกันนะก็แล้วแต่ท่านถ้าหากว่าเราจะเป็นการประเภทแบบเราอะไรอ่ะประเภทแบบอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะหุ้นตัว เก่งอ่ะอ่าเก็งกำไรอ่ะเก็งกำไรพวกหุ้นเก็งกำไรอ่ะเราก็อาจจะชอบแบบเก็งกำไรเราอาจจะไม่ชอบหุ้น value ที่มีคุณค่าปันผลอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ชอบก็ได้เราอาจจะไปประเภทมาซื้อมาขายไปอ่ะใช่ไหมเราประเภทชอบซื้อมาขายไปไงซื้อเช้าขายบ่ายซื้อบ่ายขายเช้าหรือซื้อบ่ายขายบ่ายอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยอ่าเพราะประเภทเราไม่ชอบเก็บหุ้นไง <laughs> ใช่ป่ะล่ะก็เป็นลักษณะงั้นไปว่าไปใครอยากจะเข้าไปในกลุ่มนี้ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้หรือสั่งหนังสือได้นะครับว่าไปตามนั้นอ้าวมาเป็นปกตินะเป็นปกติเราก็อันนี้เป็นปกติเราก็ผูกดวงตามปกติท่านจะผูกรอบไหนล่ะรอบเช้าหกโมงสี่สิบห้า เจ็ดโมงสี่สิบห้า แปดโมงครึ่งอ่าเก้าโมงครึ่ง สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่ง เที่ยงครึ่งแล้วก็ไปบ่ายโมงบ่ายสองแล้วแต่ท่านจะผูกอ่ะท่านจะผูกเวลาไหนท่านก็ผูกตามใจที่ท่านอยากจะไปนะการผูกดวงก็คือเราผูกเพื่อหาอะไรครับเพื่อหา แอล ดี อย่างเนี้ยอย่างรอบ สิบแปดนาฬิกาเนี่ยผมก็ไปผูกไว้หา แอล ดี เราจะได้สองเจ็ดห้านะ ใช่ไหม แอล ดี เราได้สองเจ็ดห้าแล้วก็วันนี้เจ็ดกับสองทำให้เราได้ตังค์นะแค่เจ็ดกับสองทำให้ได้ตังค์ อาร์ เอส มันสี่กับเก้านะก็เป็นเจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สองสี่ สองเก้าตามระบบนะก็เป็นสามเจ็ดสี่ หกเจ็ดสี่นะสามอ่าสองสี่ หกสองสี่เนี่ยสามเจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้าเนี่ยสามสองเก้า หกเจ็ดสองเก้าอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เนี่ยก็มีวิธีการ มันวิธีการว่าท่านจะไปแบบไหนแต่ว่าสองกับเจ็ดทำเราได้ตังค์ อ่า อาร์ เอส วันนี้มันสี่กับเก้าไงใช่ไหมแล้วก็ ดี เอ็ม วาย มันสองกับสามถ้าจะเยอะหน่อยถ้าก็เจอสอง แอล ดี เราเจอสอง เจ็ดห้าเราเจอสองใช่ไหมครับเจอสองดึงสองก็ไม่มีอะไรสองสี่สองเก้านะสามสองสี่ สามสองเก้า หกสองสี่ หกสองเก้าก็อยู่แค่นี้หรือถ้าจะเอาสองตัวนั้นไปยิงกับสองสาม สองหกนี่ก็ได้ใช่ไหมก็ยิงตัวสองสาม สองหกยิงสองสามก็คือ ดี เอ็ม วาย เลยใช่ไหมมาทางไหนแต่ก็ยิงสองหกก็ยิง ดี เจ อาร์ ไงใช่ไหม ดี เจ อาร์ เขาได้หกตัวเดียวอยู่แล้วรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ว่าวันนี้ ดี เจ อาร์ เนี่ยเขาน่าจะเป็นหกตลอดเหมือนกันนะตั้งแต่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบผมว่าน่าจะเป็นหกตลอดนะหก หกนี่ทั้งวันอยู่แล้วแต่ว่าหกกับหกกับหนึ่งนะเออหกกับหกนะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะแต่ว่าตัวแนวโน้มวันนี้สามเจ็ดสี่ใช่ไหมอ่าแนวโน้มสามเจ็ดสี่นี่กลางคืนนะกลางวันไปอีกชุดหนึ่งนะกลางวันไปอีกชุดหนึ่งนะแนวโน้มนะแต่ว่าแนวโน้มตัวนี้จะเป็นตั้งแต่หกโมง หกโมงสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปละสามเจ็ดสี่เนี่ยถ้าเป็นช่วงเช้ากลางวันเช้าตั้งแต่หกโมงไปถึงหกโมงเย็นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เรียกตัวแนวโน้มก็เลยเหมือนตัวแท่งเทียนแหละแต่เวลาท่านดูหุ้นอ่ะมันจะมีมันจะมีตัวแรงต้านอ่าแรงรับอ่าก็เรียกแรงต้านแรงรับอะไรเงี้ยนะเออจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าใครเรียนหุ้นมันก็จะเข้าใจตัวต้านตัวรับอะไรเงี้ยนะรับได้แค่ไหนต้านได้แค่ไหนอะไรแบบเนี้ยทะลุต้านเป็นยังไงอ่าแล้วว่าทะลุรับเป็นยังไงอะไร <laughs> อ้าวถ้าเรียนเรื่องหุ้นก็จะสนุกดีนะถ้าเรียนเรื่องหุ้นก็จะสนุกดีครับอ้าว อันนี้ว่าไปตามนี้อันนี้ที่ที่ผมทำมาอ้าวถ้าก็ไปดูตามที่ท่านเคยดูเป็นประจำที่ผมทำเป็นประจำนะอันนี้จะเป็นสายอ่าสาย relate relation คือความสัมพันธ์แห่งดวงดาวเราจะเจอเจ็ดครับ เจอเจ็ดครับทีนี้ถ้าเจอเจ็ดอย่างนี้ท่านจะไปยิงอะไรยิงกับ ซี โอ ก็ได้หรือท่านจะไปยิงกับ แอล ดี ก็ได้ แอล ดี เราได้ห้า เจ็ด สองก็เจอเจ็ดอยู่แล้วใช่ไหมอ่าถ้าเอาเจ็ดไปยิงอะไรก็ได้ก็เจ็ด สาม เจ็ด สี่นี่ตัว relate แต่วันนี้ตัว relate จริงๆเขาจะเจอแค่ห้ากับหนึ่งนะ แล้วก็เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณนั้นนะตัว relate จะเจอห้ากับหนึ่งอ่าห้ากับหนึ่งนะสี่กับสาม ห้ากับหนึ่ง สี่กับสามก็จัดเป็นเจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สามก็ได้อยู่ประมาณนี้นะตัวตัวเจ็ดเป็นเป็นตัว อ่าสัมพันธ์ relation นะก็เรียกเป็นตัวสัมพันธ์นะแต่ถ้าตัวตัวอีกอันหนึ่งสิบสองเมตรเราเจอเจ็ดห้าเก้าหนึ่งนะเจ็ดห้าเก้าหนึ่งถ้าก็จับไปจับคู่ได้เลยเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมเพราะมันเจอเจ็ดเนี่ยแต่ว่ามันเจอเจ็ดไงใช่ไหมมันเจอเจ็ดแต่ว่าเจอห้าด้วยนะอย่าลืมนะ แอล ดี มันเจอห้าเจ็ดสองนะเจอห้าด้วยก็น่าจะเป็นห้าเจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่งนี้ก็ได้จัดไปตามนั้นนะอันนี้คือสายอ่า relate สัมพันธ์แห่งดวงดาวนะทีนี้เราก็ไปดูที่ผมวิเคราะห์เจาะเอาไว้นะนี่สายวิเคราะห์เจาะไว้ว่าจะมาตามผมหรือเปล่าไม่แน่นะแต่ว่าอ่าผมก็จัดกลุ่มดาวไว้แบบนี้แหละกลุ่มดาวเราก็จะได้เป็นสองกับเจ็ดนะสองกับเจ็ดนี่ถือว่าเป็นตัวหลักของวันนี้อยู่แล้วยังไงก็มีแนวโน้มอ่ะมีแนวโน้มถ้าจะตามสองกับเจ็ดมีได้ตังค์แน่นอนชัดเจนมากถ้าจะสองสามเจ็ดสามนี้ก็ได้นะไปยิงตัว dynamic นะเอาสองกับเจ็ดไปยิงกับตัว dynamic ก็จะได้เป็นอ่าสองสามเจ็ดสามเนี่ยตัว dynamic เขานะครับ แต่ว่าถ้าในนี้เราผมก็จัดมาเป็นเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าสองครับจัดตามระบบไว้ตามนี้ก่อนนะสายวันสายเจาะก็จะเจาะไว้ตามนี้ก็จริงๆแล้วเราเจอเจ็ดอะครับก็เจ็ดสี่เจ็ดเก้าถ้าเก้าสองเราควรเป็นเจ็ดเก้าสองอย่างผมอยู่ที่ประมาณนี้แหละใช่ไหมอ่าเนี่ยประมาณนี้อ้าวอันนี้ก็ว่าไปตามนั้นนะแต่ว่าเราเจอเจ็ดอยู่แล้วนะสิบสองเมตรเราเจอเจ็ดห้าเก้าหนึ่งไงท่านจัดคู่ได้เลยก็เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งนี้ก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกอันนี้มันจัดคู่ได้ไงสิบสองเมตรนี่ก็ถือว่าเป็นวิชาที่เราจับคู่กันได้ไงเป็นวิชาที่เราจับคู่กันได้นะอันนี้สายสายเจาะทีนี้ไปดูสายตามระบบหวานยาววันพฤหัสบดีนะหวานยาววันพฤหัสบดีนี่ได้ตังค์แน่นอนชัดเจนมากสายประทูไม่มีปัญหาเลยครับเนี่ยตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมหลบผมนิดหน่อยนะสายประทูนี่ไม่มีปัญหาตามนี้ได้เลยนี่เป็นเลขแข่งดวงดาวอะครับเขามีอิทธิพลจริงนะผมว่าเขามีอิทธิพลจริงท่านสามารถตามได้ก็ได้เงินจริงสามารถตามได้ได้เงินจริง แต่ว่าท่านก็ต้องเป็นนักลงทุนนิดหน่อยนะแต่ ดี เจ อาร์ เราเจอหกอะเห็นไหมรอบนี้เราอ่าอ่าอ่าวันอ่ารอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราเจอหกอ่าหกตัวเดียวด้วยไง แต่หกตัวเดียวในนี้ไม่มีนะถ้าท่านยึดดึงตัวในออกมาแล้วท่านก็เอาหกไปยิงใส่แล้วกันนะเป็น ดี เจ อาร์ ไปยิงใส่แต่ว่าอาจารย์เราจะดึงยังไงถ้าเราจะดึงถ้าก็ดูเจ็ดกับสองใช่ไหมเจ็ดกับสองนี่เราเจออยู่แล้ว เดี๋ยวตามระบบเราก็มีสี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สอง สี่ สอง เก้า สาม สอง เก้า หก สี่ เจ็ดอันนี้คือตามระบบแต่ถ้าเราจะคัดจากตัวสายหวานยาวจะคัดยังไงต้องต้องมี ซี โอ ครับ หรือถ้าท่านไม่มี ซี โอ ท่านก็มี เอส เซเว่น ดี เอส เซเว่น ดี คืออะไรอาจารย์ เอส เซเว่น ดี ท่านก็ดูในนี้สิครับ เอส เซเว่น ดี มีไหมในนี้น่าจะมีนะ เอส เซเว่น ดี ในในในใบใบใบที่ผมทำมาใน เอส เซเว่น ดี ต้องมีดิครับนะ เอส เซเว่น ดี เนี่ย เอส เซเว่น ดี ต้องมีดินะ เอส เซเว่น ดี ต้องมีเพราะนั้นถ้าดูใน เอส เซเว่น ดี ปุ๊บจะเจออะไรท่านก็ดึงมาก็ดึงออกมาแค่ตัวที่มันเป็น เอส เซเว่น ดี แค่นั้นเอง นะก็ดึงออกมาก็จะได้เป็นหวานสั้นแล้วอันนี้คือตามระบบนะอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรตามระบบสองกับเจ็ดทำอะไรได้ตังนะ ดี เจ อาร์ คือหกอ่าแล้วว่าตัวอ่าสองกับเจ็ดทำให้เราได้ตังค์แล้วก็ตัว อาร์ เอส คือสี่กับเก้าก็จับคู่กันไปก็สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สอง สี่ สอง เก้าก็จัดไปตามนี้นะอันนี้ตามระบบเลยครับ จัดไปตามระบบเลยดีวิเคราะห์ให้ท่านได้เห็นตามนี้นะทุกอย่างครับมันก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญความเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ในการจัดของตัวเราเองไปนะส่วนหนึ่งนะก็เป็นลักษณะด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าเมื่อเราจัดดวงดาวอะไรต่างๆนานาแล้วดาวเขาจะมีการแบ่งกลุ่มในแต่ละวันแต่ละห่วงช่วงเวลานะ อ่าอย่างนี้น่าจะเป็นการอันตัวนี้จะเป็น super win ครับนะอันตัวนี้เป็น super win ผมไม่อธิบายแล้วนะท่านก็ดูแล้วกันเนาะ ท่านก็ดูแล้วกันตัวนี้ super win ที่จริงแล้วตัวนี้มันจะอยู่ในช่อง Executive Channel แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครูก็เลยขึ้นมาท่านได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ แล้วก็ต้องมองเข้าใจสองฝั่งเหมือนกันนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า super win เนี่ยก็เรียก super win สองห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่ก็เรียกเป็น super win ท่านก็ดูตัวนี้แล้วกันแต่ถ้าตัวนี้มาอันนี้จะเป็นการแบ่งกลุ่มดาวนะแบ่งกลุ่มดาวครับอันนี้แบ่งกลุ่มดาวที่จริงการแบ่งกลุ่มดาวเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ เกี่ยวข้องกับลัคนาเท่าไหร่นะแต่ถ้าพอไปเราแบ่งกลุ่มดาวเสร็จเราก็ดูว่าในกลุ่มไหนที่มันเกี่ยวข้องกับลัคนาบ้างอย่างกลุ่มแปด สอง หก เจ็ด สี่ สามเนี่ย นะกลุ่มเนี้ยเราเจอประมาณหกตัวใช่ไหมกลุ่มไหนเลขตัวไหนที่มันไปเกี่ยวข้องกับ ลัคนาบ้างเราก็ดึงตรงตรงนั้นออกมาใช่ไหมอย่างท่านดูตัวลัคนามาราศีมีนนะตัวที่เกี่ยวข้องจริงก็จะมีอะไรครับมีหนึ่งเลงหนึ่งไม่มีเลยนะครับ อ่าหนึ่งเลงหกอยู่ร่วมธาตุไอ้ห้าอยู่ร่วมธาตุไม่มีสักตัวเลยฝั่งนี้ไม่มีตัวไหนที่จะเข้าไป ร่วมกับลัคนาได้เลยก็มีแค่เก้ากับศูนย์ครับเก้ากับศูนย์ก็ไม่มีอีกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในกลุ่มฝั่งแปด สอง หก เจ็ด สี่ สามเนี่ยไม่มีอะไรที่สัมพันธ์กับลัคนานะถ้ามาท่านก็ยึดเอาเจ็ดกับสองได้เพราะได้ว่าเจ็ดกับสองทำอะไรได้ตังค์ในวันนี้นะถ้าฝั่งนี้นะส่วนมาฝั่งนี้ท่านดูตัวไหนที่สัมพันธ์กับลัคนาก็มีเก้า ศูนย์ ห้า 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 หนึ่งครบอันนี้ครบหมดเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวสัมพันธ์กับลัคนาจริงจะมีเก้าศูนย์ห้าหนึ่งแค่นี้ครับฝั่งน้อยหน่อยฝั่งน้อยหน่อยครับฝั่งน้อยหน่อยแล้วจะเราจะเจออะไรล่ะท่านก็ไปดูตัว ดี วาย อาร์ เอส แล้วก็ตัว เค ดับเบิลยู แล้วก็ เอส เซเว่น ดี มันเจอตัวไหนแล้วก็ดึงตัวนั้นออกมา อย่าง เอส เซเว่น ดี เราจะเจอห้ากับหนึ่งถ้าก็ดึงห้ากับหนึ่งมาก่อน ดึงห้ากับหนึ่งมาก่อนเป็นตัวหลักก็มีศูนย์ ห้า ศูนย์ อ่า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เก้าเนี่ยก็ดึงมันออกมาอย่างนี้ก่อนเนี่ยเพราะว่าตามลักษณะเงี้ยนี่คือวิธีการทั้งหมดนะเมื่อเราแบ่งกลุ่มดาวเสร็จสับเรียบร้อยถ้าเข้ามาในกลุ่มของเขาก็จะเป็นกลุ่มของเขาครับ เก้าศูนย์ห้าหนึ่งเขาจะเป็นกลุ่มของเขาถ้ามาก็มาในกลุ่มนี้ถ้ากลุ่มนี้ไม่มาเข้ามาในกลุ่มแปด สอง หก เจ็ด สี่ สามแต่แปด สอง หก เจ็ด สี่ สามถ้าเราเอาตัว เค เอ็น มายิงก็เราจะเจอเจ็ดตัวเดียวเจอเจ็ดเจอสองเลยครับอ่าเจอเจ็ดเจอสองเลยนะฝั่งนี้เราเจอเจ็ดกับสองเลยครับโทษทีครับ ฝั่งนี้เราจะเจอเจ็ดกับสองเพราะฉะนั้นตัวนิ่งๆหลักๆเราก็จะเน้นเจ็ดกับสองใช่ไหมอ่าเน้นเจ็ดกับสองนะ อ่าเพราะเราเจอไงเราเจอมันไปเจอตัว เค เอ็น เราพอดีถูกไหมล่ะอ่า อย่างฝั่งนี้ถ้าเราเจอเก้าศูนย์ห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ห้าหนึ่งท่านก็ดูว่ามันเจออะไรมันเจอเก้านะเพราะเก้าเป็น อาร์ เอส เนี่ยครับนะเก้าเป็น อาร์ เอส สองกับสามเป็น ดี วาย ไม่เจอเจอ อาร์ เอส ตัวเดียวคือสี่กับเก้าเจอเก้าตัวเดียวใช่ไหมพอเก้าตัวเดียวท่านก็ยึดเก้าได้ประมาณนี้นี่คือแนวแนวทางนะวิธีการแนวทางจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนี่คือการแบ่งกลุ่มดาวเสร็จสับเรียบร้อยใช่ไหมล่ะอ่าผมก็เอามาให้ท่านดูแบบนี้แหละนะก็เสร็จแล้วก็ไปดูสายดาวนิดหน่อยนะสายดาวนิดหน่อยสายดาวของฮานอยอันสปาดานังเราจะเจอหนึ่งนะ เจอหนึ่งนะครับเนี่ยสายดาวเราเจอหนึ่งแต่ว่าตัวที่มาค้ำเขาอยู่คือหกอ่าคือหกวันนั้นก็คือสี่ สี่ สาม หกอ่ะสี่ สาม หก สี่ สาม หกแต่ว่าผมขอจัดเป็นหนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หกได้นะแต่ผมขอจัดเป็นหนึ่ง สี่อ่ะ แต่ตัวที่เขามาเกี่ยวพันกันก็คือหนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้าจะมีอยู่แค่นี้สี่ตัวทั้งเอาสี่ตัวนี้ไปวินได้ นะแล้วไปดูอยู่ในอยู่ในกลุ่มซูเปอร์วินไหมถ้าอยู่ในกลุ่มซูเปอร์วินตรงไหนท่านก็จัดไปตามนั้นอ่ามันก็มีแค่หนึ่งเก้าศูนย์ห้านะหนึ่งเก้าศูนย์ห้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันไหมอยู่ในกลุ่มล็อกกันไหมอะไรต่างๆที่พูดมาแล้วก็นี่แนวโน้มก็จะมีมาสูงอ่ะอันนี้คือตามสายดาวนะครับผมก็เลยวางไว้หนึ่งสี่ศูนย์ห้าแล้วก็ไอ้หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์หนึ่ง เก้าห้าศูนย์หนึ่งนี่เป็นสี่ตัววินห้าศูนย์หนึ่งคือเป็นสามตัววินนะครับ ก็จัดไปตามนั้นนี่คือหลักการนะอ้าวก็เป็นหลักการง่ายๆตามนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้มาให้ท่านดูนะวันนี้ถ้าใครอยากจะเข้าไปฟังรัฐบาลตอน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบ เอา สิบแปดนาฬิกาสักอ่ากี่นาทีดีครับ สิบแปดนาฬิกาสักยี่สิบ อ่ายี่สิบเอายี่สิบวันนี้วัน ยี่สิบ สี่สิบสองนาทีแล้วกันนะเอาสี่สิบสองนาทีแล้วกันเนาะเอาสี่สิบสองนาทีแล้วกันก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับนะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีใครจะเข้าไปฟังรัฐบาลไทยก็สามารถสมัครเข้าไปฟังได้ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยวางไปตามนั้นนะอ้าวว่ามาตามนี้แล้วกันก็จัดให้ท่านตามนั้นแล้วกันนะก็ว่ามาตามนี้แล้วกันอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะทำอะไรก็อยู่ที่ใจเราเป็นหลักนะถ้ามีความเชื่อมั่นในแนวทางนะก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะถ้าเราเดินทางมาทางนี้ปุ๊บถ้าเรามีแนวมีมีมีความเชื่อมั่นในแนวทางเราก็ศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจให้มันจริงจังให้มันทะลุปูโป่งได้อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเข้าใจทะลุปูโป่งเรียนรู้แบบทะลุปูโป่งเข้าใจปุ๊บแบบแตกฉานนะครับเราก็สามารถที่จะหาเงินได้จากดวงดาวได้นะอันนี้เป็นแนวทางนะเพราะฉะนั้นท่านติดตามเราฟังก็ฟังด้วยสติปัญญาฟังด้วยฟังด้วยความรู้แหละเอาฟังเอาความรู้ก็ได้นะแล้วไปพิจารณาดูนะขอให้ทุกท่านมีความสุขครับสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับวันนี้วันครูรวย